พี่ผมอยู่ป่าช้างไงสามัคคีสีนะพี่เข้าทางไหนต่อไปทางไหนต่อ
ชายเสื้อม่วงที่ปรากฏอยู่ในภาพเวลานี้นะครับคือเจ้าหน้าที่ของหน่วยกู้ภัย
เนี่ยผมอยู่ป่าช้างวิ่งทางไหนต่อครับ
มูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานสัตหีบซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยมอเตอร์แลนด์ได้กำลังโทรประสานกับชาวบ้านที่ได้โทรแจ้งขอความช่วยเหลือมายังเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยซึ่งอาศัยอยู่ภายในหมู่บ้านสามัคคี4เขตพื้นที่ตำบลพุตะหลวงอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีว่าในขณะนี้ได้มีตัวเงินตัวทองขนาดใหญ่แล้วนะครับได้บุกเข้ามาภายในบ้านเพื่อมากินปลาในบ่อที่เลี้ยงไว้ซึ่งในขณะนี้ได้สร้างความหวาดกลัวให้กับผู้คนที่อาศัยอยู่ตลอดจนสุนัขที่เลี้ยงเอาไว้นั้นเกรงว่าจะได้รับอันตรายจากตัวเงินตัวทองตัวนี้ไปด้วยนะครับจึงได้ขอกำลังเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยในการลงพื้นที่เข้าให้การช่วยเหลือเพื่อที่จะจับ ตัวเงินตัวทองหรืออาเฮียนะครับปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ เอาละครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปติดตามภารกิจการไล่ล่าหรือการจับกุมตัวเงินตัวทองตัวนี้กันนะครับซึ่งในตอนนี้เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยนั้นก็เดินทางมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งอยู่ภายในหมู่บ้านแห่งนี้แหละนะครับเอาละครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปติดตามภารกิจการไล่ล่าจับกุมตัวเงินตัวทองกันเลยดีกว่านะครับ ดีพี่เอก ตัวใหญ่พี่
เพราะตัวเท่าหมา แต่ไม่รู้หมาพันธุ์ไหน
เอาดีจ้า ขออนุญาตตรงไหนครับ
อยู่ในคลอง
นะ
ไป
เอาเลย
มดดำไป มดดำ
กัดไหม
มดไป
พี่เอกมาเชิญ
ดำพันชาพาป่ะเนี่ย
ชาพา นั่นพ่อมดดำ ไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวใหญ่ไหมครับ
โอ้อยู่ในคลองด้วย
ใหญ่ค่ะ
โอ้โห
ใหญ่ไหม ใหญ่ไหม เล็กหรือใหญ่
ใหญ่อยู่ครับ ตัวเท่าเมื่อวันนั้นแล้วพี่
ตัวเท่าหมาเลย แล้วเด็กเขาเอาไม้คล้องไว้แล้วนะแล้วเขาผูกเชือกที่คออยู่อ่ะ
ครับ นี่นะครับ เกือบโดนกินนะ
ไม่งั้ นหมามันเห่าทั้งวันทั้งคืนไม่ได้ทำอะไรมันกัดกันด้วย
กัดจะอะไร
กัดไก่ตัวเนี้ย
อ๋อ
ตัวเงินตัวทองเนี่ยเหรอครับกัดกับหมาเหรอครับ
มันกัดกับหมา ระวังไม่ใส่รองเท้าเลยเหรอ
เดี๋ยวรองเท้าเปียก
กลัวจะโดนเปียกกระเบื้องเปียกอะไรนะ
นี่เจ้าที่หน่วยกู้ภัยก็ ลงช่วยเหลือแล้วนะฮะ เอาอยู่นะพี่นะ
เราขึ้นไงเนี่ย
เดี๋ยวให้น้องผู้ชายช่วยนะ
ลากขึ้นไปทาง
น้องไปไหนวะอ๋อ
ตอนนี้นะครับเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยเขาก็จะนำ อุปกรณ์จับอสรพิษซึ่งเป็นเหล็กแป๊บด้ามนี้แหละนะครับซึ่งด้านปลายของเหล็กแป๊บนั้นจะเป็นห่วงเชือกโดยจะนำ ห่วงเชือกที่อยู่ด้านปลายนั้นคล้องเข้าที่บริเวณหัวของ อาเฮียนะครับเพื่อทำการจับนะครับ
ขู่ขู่ ขู่
ดุนี่ ที่ทุกท่านเห็นนะครับอาเฮียนั้นค่อนข้างที่จะมีความดุร้ายอย่างมากนะครับแล้วก็สู้เจ้าหน้าที่ด้วยตอนนี้เจ้าหน้าที่นั้นก็สามารถคล้องห่วงเชือกไว้ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีน้องหมาของเจ้าของบ้าน
หมาหมา
3-4 ตัวนะครับก็ได้มาอารักขาคอยยืนคุมเชิงไว้ในที่เกิดเหตุด้วยนะครับซึ่งก็ถือว่า
ดุนะลูก
ภารกิจเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวตอนนี้เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยนะครับเขาก็จะทำการลำเลียงอาเฮียตัวนี้
เอาเรื่องไง
ขึ้นมาด้านบนเพื่อที่จะ นำปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับนี่นะครับแหมตัวของมันนั้น
ไงวะเนี่ย
ค่อนข้างที่จะเหมือนจระเข้อย่างมากแล้วก็มันมีความใหญ่กว่าสุนัขที่ท่านเห็นขวามือในเวลานี้นะครับซึ่งเชื่อได้ว่ามันนั้นน่าจะสามารถกินสุนัขเข้าไปได้ทั้งตัวเลยทีเดียว
ไงวะเนี่ย มันต้องจับหางคนยังไง ต้องจับหางอ่ะ
น้องอันนั้นไม้นะน้องปล่อยก็ได้ครับ ปล่อยเลยก็ได้เพราะพี่เขาล็อกไปแล้ว
อันนั้นมันก็ อันเดิมมาเอาออกได้ไหมไม่ได้อะ
เดี๋ยวต้องจับไอ้นี่ก่อนนะครับ
จับหาง
ใช่
เฮ้ยระวังนะมันแรงนะ
น้องอันนี้นะน้องมาจับนี่ก่อนได้ เนี่ย
ระวังนะลูก
ปล่อยไม้นี่ก่อนเลย เนี่ย หางมาฟาดเนี่ย ก่อน ให้ไปทางนู้นก่อน
เฮ้ยถ้าลอดสะพานไปขึ้นตรงนู้นจะ สะดวกไหม เดินในน้ำระวังหน่อยนะครับ
ดุด้วยพี่เอก
จะทำไง
ขึ้นตรงนู้นนะ ไป ไป
ไปลูกไป โอ้โห
ไอ้หมาพวกนี้มันยุ่งจริงเว้ยมดแดงออกไป
โอ้โหดูมันเดิน <laughs> ยังกับจระเข้เลยอะ ระวังลูกมันกัดเอานะ
มดแดงถอยไป
ขึ้น ขึ้นไปขึ้นไป แต่ต้องขึ้นตรงนี้ป่ะง่ายป่ะ จับไว้ก่อนนะ
โอ้หายใจไม่ออกหายใจไม่ออก
หายใจไม่ออก
หายใจไม่ออกหายใจไม่ออก
เดี๋ยวพี่ดึงหางน้องไปอยู่ตรงนู้น
อุ้ย ระวังลูกระวังลูกมันกัดเอานะ
เอาไม้กดหัวมาเลยนั่นแหละ
นี่ก็เป็นโฉมหน้าของอาเฮียขนาดใหญ่นะครับซึ่งมีความใหญ่มากกว่าสุนัขด้วยซ้ำและจากการตรวจสอบก็พบว่าอาเฮียนั้นได้บุกเข้ามาในบ้านหลังนี้เพื่อมากินปลาในบ่อเลี้ยงปลา
ระวังมันหลุด
แต่ที่สุนัขที่ทุกท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นสุนัขของเจ้าของบ้าน
มา จับหางไว้แล้ว
ไม่ฟาด
ซึ่งเป็นสุนัขพันธุ์ไทยจำนวน4ตัวนี่แหละครับ
ไปหลายตัวแล้ว
น้องสุนัขเหล่านี้แหละได้เป็นผู้ที่คอยอารักขาและคอยขับไล่อาเฮียตอนที่เข้ามาก่อเหตุอยู่ภายในบ้านซึ่งรับแจ้งว่าก่อนหน้านี้มีสุนัขนั้นถูกหางของอาเฮียฟาด
ไป สี่ตัว
เข้าไปจนได้รับบาดเจ็บมาแล้วหลายตัวนะครับ
ตัวตัวเองหมาได้แหกมาหลายทีแล้ว
ซึ่งในวันนี้คาดว่าน้องหมาคงจะมีความสุขและก็คงจะดีใจที่อาเฮียซึ่งเป็นผู้ที่ก่อเหตุ ได้ถูกจับกุมตัวไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติแล้วล่ะนะครับยังไงก็ขอแสดงความดีใจกับน้องหมาและเจ้าของบ้านด้วยนะครับและหวังว่าอาเฮียจะไม่ย้อนกลับมากินปลาและสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านในเช่นนี้อีก มาเลย สองรอบแล้วขน
งอจะมือ
โอเคครับ